เสื้อในขึ้นราหมดแล้ว เอาถิ่ม เฮ้ย
เฮ้ย เอาไว้หยัง
เอาไงกับซุปสมุนนี่เนี่ย
เอามันไปถิ่ม เอาไปถิ่ม ถิ่ม
ถิ่มเป็นหยัง เฮ้ย ทุกคน โอ้ เอาถิ่มเป็นหยัง
บ่ต้องใส่ฟองน้ำแล้ว นมใหญ่จริง
เอ้า อันนี้เป็นฟองน้ำดิ เดี๋ยวจิ้มนะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ปิดจุก
อุ้ย
แล้วก็ใส่เสื้อทับเลย บ่ต้องใส่เสื้อในเลย เพราะว่านมใหญ่
เอาถิ่มมาเนี่ย
เอาถิ่ม เอาถิ่ม
เอาถิ่มแล้วเจ้
เราจะไปขายมือสอง ขายมือสองค่ะ ตัวละ 10 บาท ถ้าโรคจิตมาซื้อขอขายตัวละ 200,000 ถ้าพร้อมโอนก็มาค่ะ เดี๋ยวขายตัวละ 200,000 ทักมาอีกสิละ ขอซื้อเสื้อหน่อยครับ 200,000 เอา มึงจะทิ้งจริงเหรอ
เอาถิ่มแล้วเนาะ
เออ เสียดาย
เล่นบอกว่าเอาถิ่มแม่นบ่
มันขึ้นราหมดเลย
มา ตามมา สิเอาถิ่มให้เบิ่ง เสื้อในขึ้นราหมดแล้ว เอาถิ่ม แต่ว่าตอนนี้ลิ้มลองอยู่ไหม
มาลิ้มลองไหม